สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Road Review วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวอย่างละเอียดของมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ 2026 Honda Wave 100 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงความเรียบง่ายทนทานและประหยัดน้ำมันพร้อมอัปเดตใหม่ๆที่ทำให้รถคันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศอื่นๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ 2026 Honda Wave 100 ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นก่อนหน้า ด้วยรูปลักษณ์กระทัดรัดคล่องตัวเหมาะกับการขับขี่ในเมืองตัวไฟหน้าถูกออกแบบให้ดูเฉียบคมมากขึ้น ติดตั้งอยู่ในแฟริงด้านหน้าช่วยเพิ่มความทันสมัยและให้แสงสว่างดีขึ้นตอนกลางคืน ไฟเลี้ยวก็จัดวางได้ลงตัวดูเรียบง่ายแต่มีสไตล์ ด้านข้างของตัวรถดูเพรียวบางมากขึ้น มาพร้อมลายกราฟิกที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตพอประมาณ ไม่มากเกินไปถังน้ำมันออกแบบให้แนบเนียนเข้ากับเบาะนั่ง ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในเบาะที่นั่งสบายที่สุดในกลุ่มนี้ ความสูงของเบาะพอดีกับผู้ขี่หลายช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ ส่วนท้ายของตัวรถเรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดี มาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย คุณภาพการประกอบโดยรวมถือว่าดีเยี่ยมตามมาตรฐานของ Honda ในส่วนของสมรรถนะเวฟ 100 รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 97.1 ซีซี แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้พละกำลังที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองดีขึ้น เร่งได้เนียนขึ้นในช่วงความเร็วต่ำๆเหมาะสำหรับการจราจรในเมืองกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 7.6 แรงม้าแรงบิดใกล้เคียง 8 นิวตันเมตร การเร่งอาจไม่หวือหวาแต่เพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไประบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติ 4 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลใช้งานง่ายแม้แต่ผู้ขับมือใหม่ จุดเด่นที่สุดของเวฟ 100 คือความประหยัดน้ำมันต้องขอบคุณระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดีเยี่ยม ถึง 70 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการใช้งานปกติเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถทุกวันและต้องการลดค่าใช้จ่าย ช่วงล่างของรถยังคงใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับขับเร็วหรือเข้าโค้งแรงๆแต่ก็ให้ความนุ่มนวลดีเมื่อขับผ่านถนนขรุขระหรือเส้นทางชนบทเป็นครั้งคราวท่านั่งถูกออกแบบให้ขี่สบายควบคุมง่ายน้ำหนักเบาและเลี้ยวคล่องตัวเหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือทางสั้นๆในเรื่องระบบเบรก Honda ให้เบรกดรัมทั้งหน้าและหลังกับรุ่นนี้ ซึ่งแม้จะไม่ใช่มิสเทคแต่ก็เพียงพอสำหรับรถที่มีน้ำหนักเบาและใช้งานทั่วไป แถมยังบำรุงรักษาง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย ด้านฟีเจอร์รุ่น 2026 มาพร้อมหน้าปัดออกแบบผสมอนาล็อกและดิจิทัล แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและตำแหน่งเกียร์ว่างมีช่องเก็บของเล็กๆสำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวหรือเสื้อกันฝน มีระบบสตาร์ทไฟฟ้าและสตาร์ทเท้าทั้งสองแบบ ไม่มีฟีเจอร์ล้ำๆอย่างการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน แต่ก็ให้สิ่งที่จำเป็นและใช้งานได้จริง มาถึงราคาครับจุดแข็งสำคัญของ Honda Wave 100 ก็คือความคุ้มค่าปี 2026 นี้คาดว่าจะตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่และภาษีท้องถิ่น เหมาะมากสำหรับนักเรียนคนทำงานหรือคนที่ต้องการรถใช้งานในราคาสบายกระเป๋า โดยสรุปแล้ว 2026 Honda Wave 100 ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เรียบง่าย ประหยัดและใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน อาจไม่ได้มีฟีเจอร์หรูหราแต่ก็ให้ความคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เหมาะสำหรับใครก็ตามที่มองหารถที่ดูแลง่าย ขับสบายและประหยัดจริงๆ ขอบคุณที่รับชม Auto Road Review อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ